สวัสดีครับพี่น้องพบกับบ่าวเดย์ครับอีสานคนไกลบ้านครับ วันนี้น้องๆนะอันนี้อาจารย์อะไรครับนี่
กีตาร์ครับ
อาจารย์กีตาร์ครับเอาว่าวมาลายธงชาติทำเองได้นี่แม่นปะ
ครับ
เทศเดียวเลยผ่าน คืนแล้วเอามาเล่นน้ำเดี๋ยวเราไปล่องกันพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดสนูอยู่ นะ บ่ธรรมดาเด้นี่ เฮ็ดสนูเป็นนะอันนี้น้องอะไรครับเนี่ยน้องอะไรเนี่ย
นี่น้องดิวครับ
น้องเดียวนะครับน้องอะไรครับ
หลวงพ่อครับ
น้องฟอสอันนี้น้องอะไร
นัตตีครับ
น้องตี้นัตตี้
ครับ
น้องอะไรครับนะ
นิจาครับ
นินจาทีมาแกงสนูให้เบิ้งมือนั่นนะ นี่ว่าวอาจารย์แต่ละคน ของแท้เลยครับนี่มาจาก บ้านอะไรครับ
แค่นี้ครับ
บ้านแขนเหนือนะครับโอ้เดี๋ยวเอาไปล่องกันแต่ว่าแดดกระลุยคือเก่าเพิ่นว่าร่มมีอยู่ครับพอได้ล่องอยู่ เดี๋ยวถ้าอาจารย์กีตาร์เฮ็ดสนูกัน
จากเราหน่อยแล้วแหละ
นี่ เดี๋ยวเราไปล่องกันเปิดช่องย่างสวยเลยพี่น้องพูดนะ กำลังแต่งสนูซอยกันอยู่ครับอ่ะ อาจารย์กีตาร์อยู่ป.5 เนี่ยลองสนุกกันเดี๋ยวค่อยไปปล่อยกันเฮ้าใจเย็นมาเข้าโฮมกันบักละ งานเขาครับพี่น้องแกงสนุกครับไปบ้านเพิ่น <laughs> เอาไปได้ยังไง
เอาเคลียร์หม่องปลายไหม
เพิ่งสีเฮ็ดให้เพิ่งสีเอาให้อ่ะ ถือกล่องไว้ถือกล่องไว้ ขอโทษขออภัยเด้อ กล่องวงจรปิดก็ได้
สนุก
บ่ของบ่คืออีหลีว่ะ
<laughs> ได้แล้ว โอ้ยอาจารย์กีตาร์ <laughs> อ่ะลองไหมลองไหม
แข็ง
ดังดีวะ
แข็งครับ
เอ้ยลองเบิ่งลองเบิ่งหน่อยหนึงเด้อ
ตืดเลยวะอันแข็ง
ดังดีอยู่ โอ้ยดังดีอยู่นะเอาขั้นออกอีกหน่อยหนึง ตาพานแล้วว่าสันสนูว่าสัน จัดไปครับมัดโอ้ผลสั่งอย่างดี เปิดช่องครับ <laughs> เปิดช่อง เอ้ยติดเองทีนี้ เดี๋ยวเราไปล่องกันนะล่มซ้ำอีกขึ้นเยอะดอกปีกมันอ่อน แล้วก็ ปีกการล้านทีนี้
กันล่างครับ
ไปปีกการล้านนี่ มีลายโตครับนี่ เดี๋ยวเราไปเล่นกันแดดกระสูคนวะ น้องเปา ได้จุฬา โอ้มาสมทบ 3-4 โตแล้วครับมื้อนี้ งานมีตติ้งเด็กน้อย <laughs> ของน้องอันนี้ไปแล้ว นินจา โอ้น้องนัตตี้ อ่ะพร้อมแล้วครับพร้อมแล้ว น้องยังน้องกีตาร์ครับ เปิดช่องเปิดช่องว่าวน้องกีตาร์ นี่ครับตัวเก่ง ติดสนูเรียบร้อย <laughs> โอ้ยอาจารย์กีตาร์ ของน้องนี่ไปละ น้องนัด พูดคนพูดน้อยๆพูด
นุ่งตี
เอ้ยยุ่มตียุ่มเติร์ดพุ่นนะสนุ <laughs> นี่ว้าวว้าว ไปแล้วครับโอ้ขึ้นดีของเพิ่นสองห้องแต่ว่าล่มบ่แห้งเนาะ ล่มฮ้อน ว่าวน้องกีตาร์แต่ของต้องแลนเพิ่นว่า มาชมกันเปิดช่อง ลายธงชาติครับโอ้โห โอ้โห เบิ่งนี่มีแต่ทีมงานมีตติ้งเฮาได้นี่ มีตติ้งน้อยๆได้นี่ ว่าวสี่ห้าตัว บ่ธรรมดาอันนี้เอาลงล่ะ ลมท่านได้มาพี่น้องแต่ว่าแดดครับ สู้แดดบ่ไหว สู้แดดไม่ไหว เอายัง ว่าวน้องกีตาร์เอา1.50 เมตรลายธงชาติ
เอาเลย
หนึ่งสองสาม
อุ้ยสายสวย
สนุมัดบ่เนี่ย
ป้าข่อยเดียว
มัดสนุกวะเนี่ย ไปแล้วครับว่าวอาจารย์ตาอันนี้ ว่าวอาจารย์นัตตี้ครับปล่อยขึ้นไหม ไปแล้ว สายสวยครับของอาจารย์ตาเพิ่นเอ้าเฮ็ดขึ้นดีเนาะเด็กหน่อยก็ได้ เด็กหน่อยป.5ครับ ซื้อข้าวมา ให้น้องๆครับ แหมซื้อข้าวมากินกัน
เรียกพี่มากินข้าว
ไปเรียกไอ้มันมากินข้าวมาปรึกษาไหม ไปเอิ้นมากินข้าวไป
เออไม่กินข้าว
ทิมไว้หันก้อนก็ได้ฮ้อนมันฮ้อนแดดแลนว่าวกันแล้วเฮาก็มา ฝึกเราวาวต่อ นะ ดีมากดีมากดีกว่า ไปเล่นเกม ติดยาเสพติด น้องกีตาร์ก็ทำอะไรครับเนี่ยทำประกับ
ประกับหน่อยครับ
ประกับหน่อยนะใส่ตัวนี้เตะโอ้เฮ็ดไหม โอเคครับพี่น้องก็นั่งเล่นอยู่นี่แหละไอ้ล่มมาบัดใดเฮาจังไปแล่น แต่ว่าแดดครับบ่สู้เนาะฮ้อนครับเนาะ แดดครับ โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม